อืมนี่ไงคนนี้ไง
วิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้วโดดโดดโดดข้างหน้า
โดดโอ้ยนี่ไงตรงหินตรงหิน
ไหนวิ่งไปไหนวิ่งไปไหน
หินตรงหิน
The airdrop is coming. Engaging the enemy.
เอ้าดาว
กลับกัน
โอ้ยโอ้ยป้อมมาป้อมมา
Enemy down.
หมดตี้
Airdrop has been delivered.
เอาเรื่อง
ยังมียิงยังมียิงเหรอ เอาดิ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  เอาดิ โดนกันคนละนัดสองนัดอะเอาดิเอาดิ
โดดลงมาแล้วนะ
โอ้มีสโนว์บอร์ดด้วย
เข้ามาแล้วนะเข้ามาแล้วนะ
นี่กระสุนหนูมีน้อยนี่นะ
Friendly canine unit incoming.
ออกมาเขาออกมาเขาออกมาหน้าน้องพิงเลย
นี่ไงขับรถ
ล็อก
เดี๋ยว
มาอยู่เนี่ย
เรา
ตามมาพี่ก็คอยดู
นี่ขับรถเพียบเลยเนี่ย
งั้นตามมาแล้ว
RPG! We can't stay in this car! Enemy vehicle is nearly done for.
เอ้ยโอ้ย
ไปโดพี่
เฮ้ย
เอ้าไม่ทันลืม
อีกตัวอีกตัว
Battle.
อ๋อ
ตัวนั่นแหละ
ทำไม่ก่อนพี่ทำไม่ก่อน
ผู้โดยสารได้รับบาดเจ็บ
พูด
เอ้
หมด
ได้
ยแล้วทำไมกับตันไปไหนทำไมกัปตันไม่ตุย
ไหมเนี่ย
กับตันเลยก่อนนะ
อยู่นู่น ขับรถเข้ามาแล้ว
เฮ้ยขับรถมามีขับรถมา
Enemy vehicle is nearly done for.
ช่วยยิงหน่อยช่วยยิงหน่อย
Enemy down. Engaging zombie.
ผมยิงจนจะพังอยู่แล้ว
พิงช่วยอยู่ตัวหนึ่งพี่
Friendly canine unit incoming.
โดนหมากัดแล้ว
Been killed. Get the dog tags and help them return to the battle.
เหลือสองตัว อืมตายหมดแล้วนี่นะ
หมดแล้ว
เหลืออืม
30 วิ35 วิ
Get the dog tags.
ยังไงเขาก็ต้องยังไงเขาก็ยากอ่ะจะเข้าอ่ะ
ตรงไหนพี่ก๊อฟ
ตรงแถวๆเนี้ย
Enemies have been here.
เนี่ยเขาตั้งป้อมตั้งอะไรยังไงก็ขึ้นยาก
Enemy down.
เขาวิ่งออกขวาเขาวิ่งออกขวา
Enemy eliminated. Reloading!
Down to the last five teams.
เพราะว่าเขาชุบได้คนนั้นพิงไม่ได้คิว
อยู่ตรงหน้าผาอยู่ตรงหน้าผา โดดลงแล้ว
สโนว์บอร์ดสโนว์บอร์ด
ผลปุย
นี่ยิงน้องจ่าใช่ไหม
Atlas welcomes you to New Vision City.
มี ตัวโอเดนด้วยนะ
We hope you have a safe and pleasant stay.
<laughs> เอ๊ะเหมือนมีตัว 191เอ๊ะไม่รู้เหมือนกัน
พูดแล้วเนี่ย
First blood.
Enemy down. Enemy down. Engage the enemy.
คนจริง
Enemy eliminated.
อ้าว
วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว
เพราะว่า
วิ่งวิ่งมาตรงลานฮอ
วิ่งวิ่ง
วิ่งมาตรงงานฮอ
Enemy is near!
มาแล้วนะ
Engaging the enemy.
Flashbang grenade.
มีรอยเท้าตรงผม
พี่ตรงพี่ตรง พี่
I got shot!
Friendly canine.
โอ้โน
Don't give up.
โอเค
Battle.
ยังคานอยู่นะ
Airdrop.
The airdrop is coming. Enemy vehicle is...
มีบอร์ดอยู่
อ้าว <laughs> อ่ะ ยังไงดี
รถเบิดใส่
เอา
Your teammate has scanned your dog tag.
เอาโอเค
Wait for the revived flight.
หมดตี้เนาะ
หมดหมดหมด
The revived flight will arrive in 1 minute.
หมดหมด หมดเลือดพี่อะหมดละ
<laughs>
อ่า อืม
อ้าว
รอยเท้าข้างล่าง
อุ้ยตรงนี้ขึ้นตัวหนึ่ง
แล้วหอบอะ หอบบักด้วย
ติดพี่ตัวหนึ่ง
ใช่ใช่ตัวนึงคนนั้นน่ะ
The revived flight will arrive in
สปอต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 
ระวัง
อุ้ยตัวนี้ยังจะลงอีก
อืมเจ็บด้วยเมื่อกี้
ขับรถมา ขับรถมาตรงจ่า
โอ๊ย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 
ใต้สะพานใต้สะพาน
ฮ่าฮ่า ใหญ่
โอ้โจน้องจ่าเหรอ พี่รู้
โอ๊ยหมา
อุ้ย
Your teammate has been killed.
วิ่งโดนสองตัวถือลูกซองนะ
น้องพิงแยกไปนอกวงด้วย
สวย
บ้านน้อยฝั่งนู้นนี่เหรอ
อ๋อ
เออตรงหมู่บ้านนั้นหมู่บ้านข้างหน้าตรงไปนั่นแหละ
บ้าน อ๋อสมมติว่าโอเคโอเค
Chip terminal is almost ready.
ไม่รู้ซะแล้วว่าแต่งยิงอะไรมา
Airdrop.
ต้องยิงต้องยิง
ดูรถว่ะ
ยังอยู่ตรงศพน้องพิงค์พี่ยังอยู่ตรงศพน้องพิงค์ เดี๋ยววงบีบแล้วเดี๋ยวเขาต้องออกมาละ
The safe zone is collapsing.
อยู่ในบ้านอยู่ใน บ้าน
Friendly canine unit incoming.
ตั้งป้อมเล่นเล่นชาร์จป้อม อยู่ในบ้านเขาตายวงแล้วล่ะเขาต้องยอมตายวงแล้วล่ะถ้างั้นน่ะ อ๋อขับโฮเวอร์ไบค์ ว่าไม่ใช่
<laughs> หมากัด
อ่าอ่าอ่าเอาไงกับชีวิตดีเอ้า
โดนทุกนัดนะบอกเลยเอาดิ
<laughs> หมากัด
กำลังวิ่งเล่นกับหมาอยู่
โดนโดนทุกนัดอะโดนทุกนัดอะ